สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ ในวันนี้เราแนะนำให้ชมกับบ้านพร้อมที่ดินราคาประหยัดนะคะ เพราะว่าเนื่องจากเจ้าของไม่มีเวลาดูแลค่ะทุกท่าน เลยต้องการส่งต่อให้กับท่านที่ต้องการบ้านและที่ดินเพื่อยังทำประโยชน์สานต่อกันต่อไปนะคะ อยู่อาศัยได้สบายค่ะ เจ้าของขายเองโดยตรงเลยนะคะ หลังนี้พิกัดอยู่ที่แม่แตง บ้านผึ้ง จังหวัดเชียงใหม่ ตัวบ้านนะคะเป็นบ้านไม้สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และเป็นปูน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตามรูปเลยค่ะ มีไฟฟ้า มีประปา เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยเลยทีเดียวนะคะ ราคาแปลงนี้เพียงแค่ หกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามและนัดชมโดยตรงกันได้นะคะ มีเบอร์โทรศัพท์เจ้าของใส่ไว้ให้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยค่ะ โทรไปคุยขอข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ นี่เป็นสภาพบนบ้านค่ะ ตอนนี้ไม่มีผู้อาศัยอยู่นะคะ ก็จะรกหน่อยค่ะ อยู่บนพื้นที่ขนาด แปดสิบเอ็ด ตารางวานะคะทุกท่าน หกแสนเก้าหมื่น บาท พร้อมบ้านหนึ่งหลังนะคะ สนใจเน้นติดต่อโดยตรงค่ะ สำหรับวันนี้ JK โน ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ